สวัสดีครับทุกทุกท่าน วันนี้คำรนมนต์อีสานจะพาทุกท่าน มากราบนมัสการพระเดชพระคุณ หลวงปู่ที่คำรนมนต์อีสาน เคารพรัก มาโดยตลอดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งกับเรื่องราว ที่ผ่านมา ที่คำรณได้ประสบ ด้วยตัวเอง กับคุณพ่อที่ท่านเป็นลูกศิษย์ ของหลวงปู่ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องราวที่แล้วแต่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับว่า หลวงปู่ท่าน ได้กลับชาติมาเกิด จากชาติที่แล้ว ชื่อท่านก็คือหลวง ปู่ดอน อยู่วัด สวายจีกนะครับ แล้วในชาตินี้ท่านก็ กลับชาติมาเกิดแต่ท่านชื่อว่าหลวงปู่สมชาย ซึ่งก็มาอยู่ที่วัดบ้านหนองยางแห่งนี้นะครับ ซึ่งดูจาก ทางที่เข้าวัด ถ้าท่าน ไม่เคยได้มาสัมผัส หรือว่าได้มาณบริเวณนี้ ท่านจะยังไม่มีใครทราบเลยว่าที่นี่ จะมีวัดที่อยู่ลึกลับเข้าไป ในป่าในดงกลางทุ่งนานะครับซึ่งอยู่ห่างจาก หมู่บ้านก็เป็นกิโลนะครับณที่ตรงนั้น เป็นวัดที่จริงๆแล้วก็ เพิ่งสร้างมาได้ประมาณน่าจะ สามสิบกว่าปีนะครับแต่ก็ ดู จะมีความเจริญเพราะว่า มีครบหมดทั้งโบสถ์ทั้งวิหาร นะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นบุญบารมี ของหลวงปู่ ที่ท่านได้ ทำมานะครับได้ก็ได้ทำให้ ทุกคนได้ประจักษ์ว่าณที่ตรงนี้ถึงแม้จะห่างไกลจาก หมู่บ้าน แต่ก็ มีความเจริญเข้ามาเป็นวัดวาอาราม ที่สวยงามได้เหมือนกันนะครับ ระยะทางจาก ปากทาง ถนนใหญ่เข้าไป ก็โดยประมาณแล้วประมาณสัก แปด กิโลเมตรนะครับ ถ้า จำไม่ผิดประมาณนี้นะครับ ประมาณ แปด กิโลเมตร ก็เป็นหนทางที่เข้าไปนะครับ หลวงปู่ท่านเป็น ที่ที่ผมได้กล่าวตั้งแต่ต้นว่า ท่านกลับชาติมาเกิด พ่อ ของคำรณมนต์อีสานเองก็ได้เป็นลูกศิษย์ของท่าน ทั้งสองชาติทั้งชาติที่แล้วและชาตินี้ และก็เป็นพ่อของคำรณมนต์อีสานเองที่ได้พาคำรณมนต์อีสาน ให้ได้มา พบ มาสนทนาธรรมกับหลวงปู่ นะครับ จากที่ เมื่อก่อนนี้เราอาจจะไม่เคยได้รู้จัก หลวงปู่เลยนะครับ พ่อก็ได้เล่าประวัติความเป็นมาของหลวงปู่ให้ฟังก็หลายๆอย่างนะครับ ก็เป็น อะไรที่บางครั้งก็เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อที่เรา ไม่เคย ไม่เคยคิดว่าจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น นะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับ หลวงปู่ เมื่อประมาณสัก ช่วงที่ ตอนนั้นสร้างวัดใหม่ไปก็ยังสร้างวัดใหม่ๆนะครับ ก็เป็นกระต๊อบ เล็กๆนะครับ ก็ คำรณมนต์อีสานก็ได้ไปกับพ่อตั้งแต่สมัยตอนนั้นตั้งแต่เมื่อประมาณสามสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็ได้มานมัสการหลวงปู่ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่หลวงปู่ได้ มาจำวัดปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะครับ ตั้งแต่ที่ พ่อ ได้ เขาเรียกว่า ได้รู้ด้วยด้วยด้วยญาณพิเศษของท่านว่างั้นเถอะ อันนี้เราก็ไม่อาจจะ พูดได้ ว่าอย่างไรนะครับ เพราะในความเป็นจริงแล้วคือพ่อเป็นคนที่มาพบหลวงปู่ เป็นคนแรก แล้วก็ ก่อนที่หลวงปู่ท่านจะมรณภาพที่ วัดที่ สวายจีกท่านก็ได้ บอกกับลูกศิษย์ของท่านว่า ชาติ หน้า ถ้าเองอยากเจอข้าก็ไปทางทิศ ตะวันออก นะครับ ก็คือทางทิศตะวันออกของสวายจีกก็คือทางที่ไปสุรินทร์ก็คือทุกวันนี้ก็เป็น อยู่ทางที่มาที่วัด หนองยางวัดบ้านหนองยางแห่งนี้แหละครับ นี่คือสถานที่ที่ เป็น ที่พ่อได้เหมือนเหมือนว่าท่านก็อาจจะมีจิตสัมผัสบางอย่าง ที่ทำให้ท่านได้ มาเจอกับหลวงปู่แล้วก็ได้สนทนาธรรมก็ได้ คำรนมนต์อีสานก็ได้ฟังคำพูดเก่าๆสมัยตั้งแต่อดีตชาติที่หลายๆท่านได้เคยทำวีรกรรมมาไว้อย่างไร หลวงปู่กับคุณพ่อก็นั่งสนทนาธรรมกันก็ได้ฟังแล้วก็โอ้ ตอนแรกๆเราก็ คิดอยู่ในใจว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยหรือ แต่พอมาได้สัมผัสจริงๆจนมาทุกวันนี้ ใน เวลาที่คำรนอีสานกลับมาที่บ้านก็จะ แวะเวียนมากราบนมัสการหลวงปู่อยู่ในทุกๆครั้ง ที่กลับมาบ้านนะครับ ก็นี่เป็นเรื่องราวที่เป็น เรื่องราวเล็กๆเกล็ดๆเล็กน้อยที่เอามาฝากกันสำหรับงานบุญวันนี้นะครับที่ได้มากราบนมัสการหลวงปู่ ที่เราเคารพรักนะครับหลวงปู่สมชายนะครับในชาตินี้ท่านชื่อหลวงปู่สมชายก็อยู่ที่วัดหนองยาง ตำบลตรำดม อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้าท่านใดอยากจะกราบนมัสการท่านก็เชิญได้นะครับ